บิ๊กโจ๊กลงพื้นที่นะครับ ไปที่บริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้าง ไปตรวจสอบรถสองคันคุณผู้ชมที่บอกว่ากำนันนกใช้หลบหนีเนี่ยมันเจอพิรุธอะไรรู้ไหมฮะมีการดัดแปลง มีการเปลี่ยนกันชนหน้า มีการล้างทำความสะอาด เพื่อจะอำพรางนะครับไม่ให้ตำรวจไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจดจำได้นะครับ ส่วนรถทั้งสองคันจะมาอยู่ที่โรงงานนี้ได้อย่างไรเนี่ยนะฮะตอนนี้เก็บ ดี เอ็น เอ ไว้หมดแล้วว่าใครขับมา รวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเชื่อมโยงถึงใครเอาผิดคนนั้นบิ๊กโจ๊กบอกวันนี้ว่าไม่เกรงใจใครนะครับ คดีนี้ จะไม่เกรงใจใครไม่ว่าจะใครจะมาขออะไรอย่างไรก็ตามนะครับ บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับถ้าน้องชายของกำนันนกมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ดำเนินคดีเหมือนกัน การตรวจค้นวันนี้สิบห้าจุดเนี่ยนะฮะก็เจอปืนสิบหกกระบอก เจอที่บ้านจ่าอาร์ตเนี่ยนะฮะหลานของกำนันนกเนี่ยเก้ากระบอกนะครับเป็นปืนของจ่าอาร์ตเองสามกระบอกเป็นของพ่อของจ่าอาร์ตอีกสามกระบอกนะครับแล้วก็ของพี่ชายอีกสามกระบอกทุกกระบอกก็มีใบอนุญาตนะครับแต่ก็ต้องตรวจสอบว่าโอ้โหคนอะไรนะฮะครอบครองปืนไว้มากมายขนาดนี้นะครับปืนแล้วก็จะไปตรวจดูด้วยนะครับตรวจดูประวัติด้วยว่าเคยไปก่อเหตุหรือไม่อย่างไรปืนแต่ละกระบอกเนี่ยนะฮะ วันนี้มีพยานหลายคนคุณผู้ชมให้การอย่างนี้ว่าเคยมาประมูลแข่งกับบริษัทของกำนันนก แล้วถูกยิงข่มขู่ นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการฮั้วประมูลนะครับ ส่วนเอกสารที่เกี่ยวกับการประมูลเนี่ยนะฮะจากการตรวจค้นก็เดี๋ยวจะมาจำแนกนะครับว่าใครทำอะไรบ้างคาดว่าหนึ่งสัปดาห์รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเอกสารเนี่ยค่อนข้างเยอะขอเวลาตำรวจนิดนึง ส่วนข้อมูลที่พบนะครับที่บริษัทในอำเภอกำแพงแสนเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทคู่เทียบในการร่วมประมูล นะครับ ก็จะมีความเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมข่มขู่คู่แข่งหรือไม่นะฮะก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับอย่างที่บอกนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยนะครับยังจับกุมภรรยาของเลขานายกอบจ.หลังพบโพยหวยสิบสี่รายการนะครับ ส่วนตัวนายกอบจ.เนี่ยนะฮะตอนนี้ยังไม่ติดต่อเข้ามาให้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวก็จะต้องเรียกมาสอบปากคำด้วยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าให้ความเป็นธรรมนะฮะบิ๊กโจ๊กบอกอย่างนี้นะครับ ส่วนกล้องวงจรปิดที่หลายคนเนี่ยนะฮะเฝ้ารอเพราะว่ามันก็จะเห็นภาพทั้งหมดว่าในงานเลี้ยงวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าทีมที่กู้เนี่ยนะฮะกู้ภาพเนี่ยก็ทำงานกันตลอดเวลาพรุ่งนี้น่าจะมีความชัดเจน